สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลล์กุ๊กไก่ฝ่ายขาย Ford Grand Drive อีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะกุ๊กไก่จะมารีวิวในรุ่น สี่ ประตู XLT เกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้นะคะราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการใช้รถนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรหากุ๊กไก่ได้ตลอดเวลานะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยกุ๊กไก่รอรับสายอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะของ XLT ตัวนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยโปรนะคะ โปรโมชั่นไฟลุกของเราวันนี้นะคะ นี่นะคะจะเป็นไฟไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเปิดปิดเออขอโทษนะคะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับล้ออัลลอยสีดำแบบนี้นะคะดำเงาแบบนี้นะคะ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แบบเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ได้มาตรฐานจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ออโต้นะคะ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโทนดำนะคะ สีดำดำเงานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ข้างในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะลูกค้า เบาะหนังนะคะ ถือว่ารุ่นนี้คุ้มมากๆลูกค้า ราคาไม่สูงเกินนะคะ แถมยังได้เบาะหนังแล้วก็ได้หน้าจอแปดนิ้วแบบนี้ด้วยนะคะ หน้าจอนะคะ สัมผัสได้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะสำหรับพวงมาลัยของเรานะคะ จะเป็นพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้านะคะ ก็จะมี cruise control นะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีสวิตช์สวิตช์นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ สามารถเวลาเราเชื่อมต่อกับ บลูทูธโทรศัพท์เนาะเราสามารถ กดรับสายแล้วก็ ปิดสายได้นะคะ ลูกค้า ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นี่นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า คุ้มค่ะลูกค้าราคาแค่ เก้าแสนสองพัน บาทเอง แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์หลังแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดนะคะที่ มีแผนจะออกรถนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรหากุ๊กไก่ได้ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวไก่จะทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ สำหรับโปรวันนี้นะคะ โปรวันนี้นะคะ เสนอโปรฟรีดาวน์ดีกว่า นี่ วันนี้นะคะ ให้ลูกค้านะคะฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีนะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำด้วยนะคะ พิเศษไปเลยไม่ต้องมีคนค้ำนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ อายุงานยังไม่ถึงอายุงานน้อยก็สามารถออกรถได้นะคะ ปรึกษากันได้ก่อน ยังไม่กล้าตัดสินใจยังไม่กล้าซื้อนะคะ ลูกค้าโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เซลล์กุ๊กไก่ได้ทำคลิปต่อไปมาเสนอให้ลูกค้านะคะสำหรับวันนี้อย่าลืม สี่ประตู XLT เกียร์ออโต้ฟรีดาวน์ค่ะลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะฟรีดาวน์ สีนี้นะคะจะเป็นสีเทานะคะ ลูกค้าสีเทานะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะอย่าลืมอย่าลืมฟรีดาวฟรีดาวฟรีดาวนะคะลูกค้าจัดพิเศษให้ลูกค้าไปเลยค่างวดก็อยู่ที่หมื่นต้นๆนะคะลูกค้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะโทรโทรหากริ้งกลางหากุ๊กไก่ได้เลยยินดีรับสายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษานะคะ อย่าลืมโทรหาด้วยนะคะอย่าลืมโทรหากุ๊กไก่ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้กุ๊กไก่ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะฝากลูกค้าติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งให้ด้วยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะกุ๊กไก่ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย